ข้าจะมารอบันทึกสเตย์ซึ่งวันนี้เราจะมาจัดอันดับ ARBS กัน และแน่นอนผมลงคลิปตอน 11 โมง ซึ่งวันนี้ก็คือวันสิ้นปีนั่นเองนะครับ ก็จะเป็น 3 คลิปสุดท้ายของสิ้นปี และคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของวันนะครับ แล้วก็ตามปกคลิปเลยจะมาจัดอันดับเผ่าที่โหดที่สุดในเกมนี้กันว่าจะเป็นเผ่าอะไรมากนะครับ ซึ่งเผ่านี้นะครับมีถึง 11 เผ่ากันเลยทีเดียว แต่ผมขอเขียนว่า 10 อันดับละกัน ซึ่งเอาจริงมันจะเป็น 10 อันดับแน่นอนนะครับ ถ้าไม่มีเผ่า Aquatic ขึ้นมานอกจากพอเผ่า Aquatic ขึ้นมามันก็เลยกลายเป็น 11 อันดับนะครับ แต่ปกคลิปผมขอเขียนว่า 10 อันดับละกันนะครับ
Okay.
และผมจะจัดไปว่าแต่ละเผ่าต้องอยู่ในราคาที่เท่ากัน มันจะได้แฟร์ๆกันหน่อยนะครับ ไม่งั้นเผ่า Ancient Human นี่ราคาแค่ 75 เหรียญเองแพ้อย่างแน่นอน และเผ่าที่กากที่สุดก็คือเผ่า Reptile นั่นเอง หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงแต่เผ่า Reptile คือเผ่าที่กากที่สุดในเกมนี้แล้วนะครับ เพราะว่าการที่จะเป็นเผ่าที่โหดได้ต้องมีสายของตัวละครที่มากพอนะครับนี่ก็คือสาย tank fighter assassin mage carry support นั่นเอง แล้วก็ Venom อีกเผ่าหนึ่งนะครับจะเป็นเผ่าเพิ่มขึ้นมา แต่ว่าเผ่า Reptile นะครับมามีแค่ assassin ที่เป็นไอดอลที่เอาไว้จัดการ unit ขนาดเล็กเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีสาย Venom ซึ่งเป็นมังกรคอมมานโดซึ่งมีราคาที่น้อยมาก ส่วนตัวที่เหลือก็เรียกว่าขยะก็ได้นะครับ เพราะว่ามันคือสายแท้งที่ไม่มี damage ไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลย แล้วก็มีหัวหน้าตุ๊กเคที่เป็น critical ที่มีขนาดใหญ่ที่สุด แต่ว่ามันก็ critical โดนยากอะเนาะ ข้อดีของเผ่านี้เพียงอย่างเดียวก็คือมันถึกนั่นเอง แต่ว่ามันก็ไม่รองรับการตกที่สูง เพราะฉะนั้นถ้ามันเจอออก้ามันก็ตายเหมือนกัน และด้วยความที่มันตัวยาว แถมตัวติดพื้นด้วยเนี่ยทำให้มันแพ้ทาง Scourge นั่นเองนะครับนะ Scourge กว่า ulti ทีเดียว เลือดหายไปเยอะมากๆเลยนะถ้าเทียบกับเผ่าอื่นๆเนาะเนี่ยไอ้ตุ๊กเคเนี่ยเกือบตายเลย และด้วยความที่เผ่านี้เป็นเผ่าที่ตัวเตี้ยถ้ามันเจอมังกรมันก็กัดมังกรไม่โดนอยู่ดี ยกเว้นงูนะเพราะว่างูมันฉกขึ้นไปได้ แต่สุดท้ายเผ่านี้มันก็มีไอดอนเท่านั้นที่บินได้แล้วก็ตายไปนะดูมันงูตกไปแล้วแม่งก็ไม่มีอะไรสามารถโจมตีมังกรได้เลยนะครับในเผ่านี้นะครับในราคารวมที่ 398 บาท แบบว่า standard ของเผ่าเลยคือ 398 บาท ซึ่งถ้าเทียบคุณภาพกับราคาก็ถือว่าค่อนข้างจะแพง และเผ่านี้น้ำหนักก็ไม่ได้เยอะมากทำให้โดนมังกรคีบได้อย่างง่ายดายไปแล้ว และเหลือแค่ตัวนี้ก็ไม่น่าจะช่วยทำอะไรให้ประเทศชาติได้ เพราะว่ามันกรักใช่ต้องพูดว่ามันกรักเพราะว่ามันกรัก และมังกรมันก็โง่เนาะพ่นไฟแต่มัน
ขอโทษครับพี่
นั่นแหละ และอันดับที่ 10นั่นก็คือเผ่าแมลงนั่นเองนะครับ ซึ่งจุดเด่นของเผ่านี้ก็คือสาย Venom นั่นเองซึ่งมีถึง 2 ตัวกันเลยทีเดียว และก็มีสายลุมอย่างแท้ true อย่าง Swamp Bug และสายแท้งของเผ่าแมลงคือตั๊กแตนยักษ์นั่นเอง ซึ่งลองให้มันเจอกับ Reptile ดูนะครับนะว่าใครจะเป็นผู้ชนะ โดย 2 เผ่านี้ราคาค่อนข้างจะใกล้เคียงกันแต่ว่า Reptile ราคาเยอะกว่าแมลงด้วยซ้ำไป นี่นะครับนะเกินไป8ดอลลาร์แต่ว่าโอ้ยเผ่านี้เป็นเผ่าที่มีจำนวนเยอะที่สุดเพราะว่าไอ้ Swamp Bug นี่แหละแม่งมาที 12 ตัวเลย โอเคมาดูว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะครับระหว่างเผ่าแมลงปะทะกับเผ่าสัตว์เลื้อยคลานแมลง Swamp Bug ก็ก่อกวนตุ๊กเคไม่ให้ไปโจมตีตั๊กแตนยักษ์และตั๊กแตนยักษ์ก็รำส่วนไอ้ดอนที่ว่าบินได้มึงเจอ Swamp Bug โอ้โหแมงป่องฉีดพิษไปนะครับตอนนี้เลือดไอ้ดอนลดลงเรื่อยๆเนื่องจากโดนพิษแมงป่องเรียกได้ว่าเห็นประสิทธิภาพของ Venom ก็ได้ดีเลยทีเดียว และตอนนี้หัวหน้าตุ๊กเคไม่รู้จะทำอะไรแมงมุมกระโดดฉีดพิษเข้าหน้าไปแบบเต็มๆแมงป่องก็คอยทำ damage อยู่ราคาตุ๊กเคกับราคาตั๊กแตนนั้นเท่ากันแต่บอกเลยว่าตั๊กแตนนั้นตกจากที่สูงไม่เป็นไรเพราะตอนนั้นเด็กโรของแกมันไร้ค่าไอ้ตุ๊กเค ตายไปซะตอนนี้ก็เหลือแค่งูไททันโอโบอาแค่ตัวเดียวถึงกระโดดตามสว่างมาไปแล้วจากนั้นก็ตก map ตายนะครับเรียบร้อยชนะไปนะครับนะเนื่องจากการทำงานเป็นทีมเวิร์กให้สว่างมาเป็นโลกขณะที่ตั๊กแตนกำลังจ่าย damage แต่เผ่านี้ก็ยังอยู่แค่อันดับ10เท่านั้นเพราะอันดับ9ของเราคือนี่เผ่ากอริลลานั่นเองซึ่งอยู่อันดับ9แล้วก็มีตัวละคร9ตัวด้วยนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมเผ่ากอริลลามันกากจังวะกูเห็นหลายครั้งแม่งโคตรเก่งเลยนั่นก็เป็นเพราะว่าตัวมีประโยชน์ของเผ่านี้มันมีแค่ไอ้ปาขี้และไอ้กอแฮมเมอร์แล้วก็กอริลลายักษ์เท่านั้นที่เป็นตัวมีประโยชน์ของเผ่านี้เพราะว่าตัวละครที่เหลือมันมีเลือดยังไม่ถึงพันด้วยซ้ำและก็โดน critical ได้อย่างง่ายดายโดยเฉพาะไอ้ตัวถ่วงเขาจะเลยไอ้ตัวนี้เลยแม่งแดกตังคนอื่นเลือดก็น้อยทำมันเก่าไอ้แม่ย้อย ทำไม GM ไม่ช่วยปรับให้แม่งมีประโยชน์กว่านี้วะสงสัยมันเอาไปเล่นในแคมเปญวูเวอรีนก็ไม่มี healing factor ไอ้จอร์ซิน่าก็โดน critical ทีเดียวหายส่วนแจ็คสันโดนลูกซอง2เม็ดก็เกือบตายส่วนซามูไรก็แค่ชักไปวันๆ useless ก็อีกอย่าง Mutant Primate ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นกอริลลาเท่านั้น primate มันแปลว่า ape ซึ่งก็คือลิงไม่มีหางนั่นเองแต่เสือกไม่มีชิมแปนซีอุรังอุตังและชะนี และเหตุผลที่เผ่านี้มันกากก็เพราะว่าเผ่านี้มันราคาสูงนั่นเองนะครับนี่นะครับได้ราคาค่อนข้างจะใกล้เคียงกันระดับหนึ่งเอาล่ะมาดูกันเลยว่าใครจะเป็นผู้ชนะครับ Here we go ซึ่งทุกคนจะต้องอารักขากอให้ได้มากที่สุดนะครับไม่อยากให้กอตายเด็ดขาดถ้ากอตายคือจบและตั๊กแตนบอกกูคิดที่โคตรสบายอ้ามึงไปดินไปแล้วนี่ไงไอ้จอห์นซีน่ากูบอกแล้วมึงตายอย่างอนาถาและตอนนี้ต้นหัวเขาจะเลยแล้วครับนะหลังจากที่กินภาษีประชาชนหมดก็ต้องตายลงไปตอนนี้กอยังอยู่ก็ยังพอมีความหวัง damage ทุกอย่างอยู่ที่กอนะครับนะเพราะว่ากอคือสาย carry ซึ่งไอ้พวกแมลงนี่ก็ก่อกวนได้สุดยอดกันเลยทีเดียวนะทำให้กอไม่สามารถจ่าย damage ได้และดูกอมันปาขอมึงปากลับหลังได้ไงวะนะดูเหมือนว่ากอจะไม่ได้จ่าย damage เลยนะครับ fight นี้ก็ดูเหมือนว่ากอริลลายักษ์ใกล้จะตายแล้วสายแท้ของทีมก็ได้ตายเรียบร้อยแล้วกอริลลาตายห่าเหลือแค่กอซึ่งไม่สามารถป้องกันตัวเองได้เจอโคตรแมลงขนาดนี้กอบอกมึงฆ่ากูเหอะและชัยชนะก็อยู่ในกำมือของแมลงต้องยกความดีความชอบให้กับสาย assassin อย่างสว่างบาสแต่ถ้าเกิดเราจัดแดงใหม่ให้เดอะแบกทั้งสองตัวอยู่ด้านหลังแล้วให้ตัวละครขยับไปขวางด้านหน้านะครับมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรกอปาค้อนมาแล้วนะแต่เนื่องจากกอเป็นสาย carry จึงสามารถโจมตีได้แค่ทีละตัวเท่านั้นอ้าวแล้วมึงเดินเข้าไปแล้วไอ้กอแล้วมึงก็ตายหรอกแต่ดูเหมือนว่า skill ทุกอย่างของพวกแมลงนะครับจะไม่โดนกอเลย แต่หัวหน้าสองตัวตรงนั้นก็ยังไม่มีใครแพ้ชนะแต่ดูเหมือนว่าตั๊กแตนจะ critical แล้วก็เด้งมาตรงนี้เลยดูเหมือนว่าจะโจมตีก็ตายเรียบร้อยแล้วจิบหายแล้วไม่ได้ยักษ์ก็ได้เดินมาช่วยคิงคุงตรงนู้นเบบีนะช่วยล่อ skill ก็ยังมีประโยชน์เว้ยลิงญี่ปุ่นใส่ชักใหญ่ก็ไม่รู้จะทำอะไรได้นะโจมตีไม่โดนตอนนี้ก็ยักษ์ฟัสโรดแต่ก็ไม่มีประโยชน์เหมือนจากตั๊กแตนนั้นลองแล้วก็ตรงที่สูงต้องโจมตีปกติเท่านั้นไม่สามารถใช้แรงโน้มถ่วงจัดการตั๊กแตนได้ตรงหัวโหมงและ เลือดลดโคตรเยอะเลยตอนนี้ก็พูดมากอยู่ได้นะฆ่ากันไม่ตายสักทีถ้าตั๊กแตนตายคือเผ่าแมลงแพ้เพราะตอนนี้แมงมุมแมงป่องตายหมดแล้วไม่มีใครจ่าย damage มีแค่ตั๊กแตนเท่านั้นแต่ตั๊กแตนก็ได้พับไปแล้วนะที่เหลือก็เป็นแค่สว่างบ็อกซึ่งไม่มี damage มากพอที่สามารถล้มกอริลลาเลือดครึ่งหลอดได้หรอกโอ้ยไอ้หนอนมันก็ไม่ตายสักทีนี่ต้องเจอไอ้แมลงเหรอเลือดแค่100อย่าซ่ากับเลือด4,200ไอ้นี่มันก็ขวางกันมานี่ออกไปโอ้ยทุบแมลงไม่โดนสักทีว่าเมื่อไหร่จะตายเฮ้ยไอ้แมลงนี่เฮ้ยแกต้องตายไอ้แมลงเหลือแค่ตัวเดียวเรียบร้อย yes กว่าจะชนะนะครับไม่ต้องทำมาเป็นเอ็กไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลย และอันดับที่8นั่นก็คือเผ่า Modern Mammal นั่นเองนะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะไม่สงสัยแล้วเพราะว่าไอ้นี่แหละไอ้นี่มันตัวกินเงิน เนื่องจากมีตัวถ่วงความเจริญทำให้เผ่า Modern Mammal และชนะเผ่ากอริลลายักษ์ไปได้เป็นชนะยังไงมาดูกันนะครับ แต่ก่อนที่จะดูไปดูสายก่อนนะครับนะ5ตัวแรกของเผ่านี้คือสาย assassin หมดเลย แล้วก็มีฮิปโปเป็นสายแทงมีแรดเป็นสาย assassin เหมือนกัน ส่วนยีราฟก็เอามาทำไมไม่รู้ไม่มีประโยชน์ ช้างก็เป็นแทงจ๋าเลยนะครับนะ แล้วก็ไอ้นี่เลยนะ The แบก Rocket Elite ยิงเลเซอร์แทงได้ทำ damage ได้เป็นสาย mage tank นะโคตรดีตัวนี้แต่ราคาแค่80เหรียญทำให้มันสามารถเพิ่มขึ้นมาได้ถึง2ตัวเลยทีเดียว แต่ข้อเสียก็คือมันยิงใส่พวกเดียวกันเองเห็นไหมยีราฟ <laughs> บอกเลยเผ่าสัตว์จะสามารถชนะได้ต่อเมื่อล้มกอให้ได้เท่านั้นแต่ตอนนี้กอยังไม่ตายเลยนะกอสามารถจ่าย damage เรื่อยๆช้างก็ลอยเลย และตอนนี้ Rocket Elite ทำตัวเป็น turret ไปได้ อยู่นิ่งๆ และยิงได้โคตรมีประโยชน์ช้างตายอีกแล้ว ผมบอกเลยจะชนะได้ก็ต่อเมื่อล้มกอได้แต่ตอนนี้กอยังไม่ตายเลยนะครับตัวละครมีตัวเดียวในเผ่าสัตว์ที่สามารถล้มกอได้แบบ1ต่อ1นั่นก็คือ Rocket Elite นี่แหละ แต่ในเมื่อกอมันไม่ตายนะทำให้สามารถจ่าย damage ได้เรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็เหลือแค่ฮิปโปเพียงแค่ตัวเดียวแล้วแรดเพื่อนซีก็ได้จากไปแล้วฮิปโปมันจะหนีถ้าเลือดมันต่ำกว่า 10%แต่ GM แม่งทำให้ตัวละครที่วิ่งช้าหนีฮะแทนที่จะทำให้ตัวละครที่วิ่งไวหนีอะไรของ GM ฮะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันและตอนนี้กอริลลายักษ์ตบตูดที <laughs> ตายเลยแต่ถ้าสมมติให้กอมันมาอยู่ข้างหน้าเนี่ยแบบตรงหน้าเป็น Rocket Elite เนี่ยกอมึงเตรียมตัวตายได้เลยโอ้แล้วก็เดินเข้าไปบวกแบบดุมๆอย่างนั้นมึงโดนรุมกระทืบตายได้อุ้ย <laughs> อะไรก็เอื้อกอตายแล้วนะเรียบร้อยแพ้อย่างแน่นอนสำหรับเผ่ากอริลลาและมาดูกันว่าไอ้พวกตัวขยะมันทำอะไรได้นะ ตอนนี้แจ็คสันฆ่าหมูได้นะครับโคตรเก่งเลยฮะ ผมบอกเลยเผ่ากอริลลาอย่างนั้นก็แพ้ถ้าไม่มีกอเพราะไอ้กอริลลายักษ์นะครับนะมันไม่มี damage มากพอที่สามารถล้มช้าง4ตัวได้หรอกและดูไอ้แจ็คสันดีมันทำอะไรได้ฮิปโปก็ฆ่าไม่ได้ช้างมันก็ตีไม่ตายไอ้ช้างฝั่งนู้นก็มาแล้วตอนนี้ก็เหลือแค่กอริลลายักษ์เพียงแค่ตัวเดียวแล้วนะครับตายแน่
อ้าวล็อกเก็ตมึงยิงกู
คือช้างอวกาศเนี่ยมันยิงใส่พวกเดียวกันเองและเป็น damage ด้วยนะครับเรียกได้ว่าใน team fight ช้างอวกาศก็นี่แหละตัวละครที่ทำ damage ใส่พวกเดียวกันเองและตอนนี้ดูเหมือนว่ากอริลลายักษ์นะจะแพ้ว่ะอย่างไรก็แพ้เนี่ยน้องทุบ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 ตายแน่กอริลลา เรียบร้อยแพ้นะครับนะเพราะฉะนั้นเผ่าสัตว์ก็โหดกว่าเผ่ากอริลลาเอาแล้วอันดับที่7ก็คือไดโนเสาร์กินพืชนั่นเองนะครับและมันต้องมาเจอกับ Modern Mammal นะครับนะนี่ครับราคาค่อนข้างจะใกล้เคียงกันต่างกันแค่1เหรียญก็ไม่ค่อยมีผลอะไรเท่าไหร่ครับซึ่ง the แบกของเผ่าไดโนเสาร์กินพืชก็คือหัวหน้าแบรชิโอซอรัสเท่านั้นนะครับตัวอื่นก็เปรียบดังลูกน้องกิกกี้ในความที่เลือดมันเท่ากับกอริลลายักษ์เรียกได้ว่าโคตรถึกเลยทีเดียวสำหรับแบรชิโอซอรัสและถ้ามันโชคดีเนี่ยมันสามารถกระแทกช้างให้ลอยขึ้นไปแล้วก็ตกลงมาจากที่สูงเลือดลดได้นะครับเพราะว่าช้างนั้นไม่รองรับการตกที่สูงเนาะ <laughs> นั่นไงเห็นไหมครับเรียกได้ว่าแทงได้ทำ damage ได้ดีกันเลยทีเดียว ตัวละครตัวไหนที่มันบินไม่ได้แล้วก็ไม่รองรับการตกที่สูงเนี่ยมึงเจอแบรชิโอซอรัสมันตายอย่างแน่นอนโอ้โหแล้วมันก็ผลักกันในมีโคตรไกลเลยนี่ก็เป็นประโยชน์อีกอย่างหนึ่งคล้ายๆกับ Scourge ก็คือทำให้ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถเข้ามา fight ต่อได้ถ้ามันมาเป็นรุมแบบนี้นะครับนะก็จะผลักออกไปแต่ตอนนี้หัวหน้าแบรชิโอซอรัสใกล้จะตายแล้วนะครับนะก็ทำ damage ครั้งสุดท้าย โอ้โหช้างมึงไม่ตายทีวะ โอ้ยมันยังติดกำแพงอยู่แบรชิโอซอรัสใกล้ตายแล้ว
No, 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 no.
มันถึกจังวะแต่ตอนนี้ลูกน้องกิกกี้ก็มาแล้วนะครับอ้าวแบรชิโอซอรัสตายแล้วนะครับนะแต่ก็เรียกได้ว่าตายอย่างมีศักดิ์ศรีนะครับ <laughs> มีโคตรมีศักดิ์ศรีเลย กูไม่ขำได้โคตรสะใจเลยว่ะและตอนนี้ช้างอวกาศก็ตายไปแล้วตัวหนึ่งนะครับนั่นเหลือแค่อีกตัวเดียวให้เกียรติกูหน่อยดิแม่งยกกูเป็นหมูเป็นหมาเลย แล้วไทเซนทอปมาบอกกูชนแหลกมาช้างช้างแล้วทำไมว่าช้าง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 ต้องสี่ช้างสามหกไม่ใช่หรอ แล้วเฟรดดี้ว่าไงเฟรดดี้เจอแร็กเก็ตอีลีโอ้โหทำไมเฟรดดี้มึงกากจังวะมึงแพ้ช้างในนางแต่ว่าสเตโก้กับไทเซทอปก็มาแล้วนะไทเซทอปบอกกูทิ่มตัวไปดินี่แหละสวนรูทวารไส้แตกฮะ ผมบอกเลยนะถ้าไม่มีแบรชิโอซอรัสยังไงก็ไม่ชนะ The แบกแห่ง Herbivore และอันดับที่ 6 ก็คือเผ่าไดโนเสาร์กินเนื้อนั่นเองนะครับซึ่งมีราคาพอๆกันนะครับนะต่างกันแค่2เหรียญเท่านั้นบอกเลยว่า The แบกก็มียิงถึง2ตัวกันเลยทีเดียวนะก็คือ T-Rex กับสไปโนสแต่ว่าเผ่า Herbivore ไดโนเสาร์มีแค่แบชิโอซอรัสที่เป็น The แบกเท่านั้นนะครับซึ่งตอนนี้ก็ลุมกระชากเฟรดดี้แต่ดูเหมือนว่าจะกัดไม่โดนนะฮะ ส่วนลูกน้องกิกกี้ของเผ่าไดโนเสาร์กินเนื้อก็เราก็รู้กันอยู่ว่าเราเรียกว่าอะไรนะครับนะขยะโดยเฉพาะอโลซอรัสเลยราคา80เหรียญแต่แม่งโคตรกากยังฆ่าไทรเซราทอปไม่ได้เลยเนี่ยหัดดูลูกพี่เป็นตัวอย่างมั่งเนี่ยลูกพี่สไปโนเนี่ยแกทำอะไรได้อัลโลช่วยกันกัด2ตัว damage ยังไม่เท่าสไปโนตัวเดียวเลยและตอนนี้สไปโนจะกัดพาราซอแต่ว่าเฮ้ยนี่ไม่กระโดดมาขวางลูกพี่มันนะครับนะโอ้กูว่ากูเจอคนเยอะเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะอัลโล2ตัวเหรอเดี๋ยว <laughs> กูลืมไปไม่ต้องเป็นคาโน่ดีกว่า ถึงจะเปลี่ยนเป็นคาโน่มันก็ยังชนะดีเพราะว่าผมจะเพิ่มไปตัวตรงนี้เป็นไดโนนิคัสไปเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับนี่แหละครับจะได้สูสีกันหน่อยแล้วก็เพิ่มแก๊ง raptor ไปเยอะๆเลยนะครับจะได้เอาไปแทงได้ระดับหนึ่งเนาะเพราะ raptor มันไม่ได้เก่งที่ damage มันเก่งที่เลือดนะครับเลือดมันเยอะถ้าเทียบกับราคาโอเค Are you ready? We are horny งั้นปลดปล่อยให้หมดเลย <laughs> กูก็เล่นได้เนาะ YouTube say no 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 YouTube ไม่ชอบ <laughs> ไอเอสมันชอบหาเรื่องใส่ตัวตั้งแต่ลิขสิทธิ์เพลงแล้วและโฆษณาก็ไม่เข้าสักทีไม่รู้เป็นอะไรนะครับแล้วเอาสงสัยผมยังไม่ได้เปิดให้รับโฆษณาเนาะบัญชีธนาคารก็ยังไม่ได้ทำเลยเนี่ยไม่ติดตรงโควิดนะเนี่ยไอ้พวกโควิดแม่งโคตรเลวเลยจำได้สายพันธุ์ใหม่เป็นโอไมครอนใช่ไหมอะไรนักหนาวะไม่เข้าใจเลยจริงๆจะมีสายพันธุ์หาอะไรกันนักหนาวะเนี่ยถ้าผมเป็นนายกนะผมจะเอานิวเคลียร์ไปถล่มแอฟริกาใต้ไหมเฮ้ยไม่ใช่อีกแล้วอีกแล้วกูโดน FBI เข้ามาตามตัวอีกแล้ว โอ้ไม่นะมาแล้ว โอเคผมกลับมาแล้วนะครับโคตรเหนื่อยเลยเอาอะไรกันนักกันหนาว่าก็พูดเรื่องการเมืองนิดหนึ่งเนี่ยเอาถึงตายเลยไอ้พวกนี้เนี่ยเอาสไปโนไปแล้วนะ <laughs> ตะกี้ขาไม่ชี้ฟ้าเลย โอ้หัวหน้าแบรจิโอซัสตายแล้วนะครับแล้วก็โอ้โหแพ้ไปนะครับแล้วสไปโนตายไหมไม่ตายหรอกผมเชื่อมันไม่ตายนั่นไง และเผ่าอันดับที่ 5 คือเผ่า Aqautic นั่นเองนะครับก็คือเผ่าสัตว์น้ำซึ่งผมไม่รู้ว่าวันที่31หรือก็คือวันที่ผมลงคลิปเนี่ยมันจะมีอัปเดตอะไรเข้ามาใหม่นะที่เกี่ยวกับสัตว์น้ำแต่ผมว่าน่าจะมีแหละแต่ว่าคลิปนี้มันถ่ายวันที่23นะครับทำให้ก็เป็นจัดอันดับ of the year นะครับแต่ว่าไม่นับวันที่3อุ้ยอารมณ์มันมานี่เลย <laughs> นี่นะครับนะนี่คือข้อดีของสัตว์น้ำก็คือมันลอยได้ทุกตัวนะครับและไอ้พวกไดโนเสาร์กินเนื้อเนี่ยไม่รองรับกับตัวที่สูงสไปโน เนี่ยนะสไปโนตายเรียบร้อยเหลือแค่ T-Rex แล้วไม่ต้องสงสัยว่าทำไมสัตว์น้ำถึงเก่งในไดโนเสาร์กินเนื้อเพราะว่าแหล่งน้ำถ่วงโลกนั่นเองนะครับที่ช่วยมาและ T-Rex ก็โดนปลาลุมซวบแดกเมืองเราจัดการกระเพาะมันยำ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 ตับมันลอยยิงเลยยำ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 เรียบร้อย T-Rex ราชาไดโนเสาร์แพ้หมาป่าท้องทะเล และอันดับที่4คือเผ่า Ancient Human นั่นเองนะครับซึ่งมันเป็นเผ่าที่กากที่สุดถ้าเทียบกันในราคาปกติแต่ถ้าในราคาที่เท่ากันเผ่านี้ถึงอันดับที่4เลยทีเดียวเรียกได้ว่าเป็นเผ่าที่เน้นรุมสุดๆ แล้วก็มาแบบหมามืดเลยนะครับนี่ออก้าโดนหอกลมตายเลยเผ่านี้มีทุกอย่างยกเว้นสาย mage นะครับสายแท้งก็คือฮุสนาและก็โรมานัสที่ใช้เรตติ้ง Infernal ใน RoV สปาร์ตันก็เป็น fighter และฮุสนาก็เป็น assassin ได้ในตัวนะฮะอาชีก็เป็น carry ส่วนบางระจันก็เป็น support และก็ตัวสุดท้ายคืออัศวินดาบใหญ่ เป็นตัวละครโจมตีระยะกลางสามารถโจมตีข้ามศพได้ และระหว่างที่เราอธิบายไปแล้วก็ชนะ fight เป็นที่เรียบร้อย And third I bet you don't touch by your eye และอันดับที่3ของเราก็คือเผ่า Modern Human นั่นเองนะครับนะมาสิ Modern ปะทะ Ancient นะ Here we go โอ้ยมี lag เล็กน้อยแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเรามีระเบิด ผมบอกเลยว่าเผ่า Modern Human เนี่ยเป็นเผ่าที่มี damage จัดจ้านที่สุดในเผ่าทุกเผ่าในเกมนี้แล้วฮะและ Modern Human นั้นเมื่อสู้กับเผ่าอะไรก็ตามจะจบได้เร็วที่สุดตลอดเพราะว่า damage ล้นทะลักโดยเฉพาะ MVP ให้กลายเป็นผีญี่ปุ่นไปเลยนะครับนะเพราะว่าโจมตีเป็น AOE เป็นสาย mage เอาไว้แก้ทางสายรุมแบบ 100% เลยเรามาดูความครบของเผ่านี้กันเลยดีกว่า เผ่านี้มีอะไรบ้างมีสาย support นะครับแล้วก็สายแท้งกับตัวยืนหลังอีก4ประเภทที่โจมตีใส่พวกเดียวกันเองโดนนะครับแต่แล้วไงอ่ะเป็นเผ่าที่ไม่ได้รับการอัปเดตมานานที่สุดแต่ก็ยังเก่าอยู่ดีเว้ยแต่ก็ยังได้แค่อันดับที่3นะครับนะเพราะอันดับที่2คือนี่แฟนตาซีโดยมี Hydra เป็นแท้งแล้วก็มีตัวจ่าย damage ที่โจมตีเร็วที่สุดอย่างนี่นะครับมังกรแล้วก็มีกอกอนที่มีประโยชน์อีกตัวหนึ่งที่เป็นสาย mage AOE เนาะซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าไม่มีมังกรแพ้อย่างแน่นอนแต่เนื่องจากมีมังกรทำให้ เรียบร้อยกวาดกาดหน้ากราดหมดเลยนะครับมังกรเก็บเรียบไอ้พวกเผ่านี่มึงเจอมังกรมึงตายหมดเลย เนื่องจากเผ่ามนุษย์มีข้อเสียคือไม่มีตัวแท้งแบบเลือดเกิน 1,000นะไม่มีเลยนะครับนะเพราะว่าสูงสุดก็แค่ 300นั่นคือ FPS นั่นเองนะครับที่สูงที่สุดก็เลยแพ้แฟนตาซีลงไปเอ้ามังกรตายเอ้าเทตั้งนานตายซะงั้นเอ้ามันไม่ตายด้วยวะ <laughs> เอ้ามึงหลอกกูสงสัยตะกี้โดนแก๊สพิษคอมมานโดนะครับ And observe the greatest Infernal ไม่ต้องถามว่าทำไมเผ่านี่โหดที่สุด นี่ผมต่อให้เลย ราคาน้อยกว่านะฮะเผ่า Infernal เป็นเผ่าที่ครบเครื่องมากๆขาแค่สาย carry แต่ก็มี Orc Lord ที่เป็นสาย mage แล้วก็มี Daddy ที่เป็นสาย mage เหมือนกัน แล้วก็ Hellhound กับ Golem นะครับ ที่สามารถทำ damage เป็น AOE ได้ แล้วก็มี Scourge อีกหนึ่งตัวนะครับนะที่มี skill ulti ที่ทำ damage เป็น AOE เอาไว้แก้ทางให้ได้ไม่อย่างดี ส่วนการแก้ทางมังกรนั่นก็คือสายกัดนั่นเองนะครับก็มี Hellhound ที่เป็นสายกัดเหมือนกันนะครับแต่ว่า Scourge ก็ใช้ ulti แทนได้นะครับถ้า ulti โดนมังกรก็จับขึงก็ดึงขนเหมือนกันนะเอา Hydra ว่าไงเจอ ulti Hydra นี่กูบอกกูเจ็บกันเลยทีเดียวคอนี่โดนกระทืบและตอนนี้ Orc Lord ปาค้อนใส่ปังโอ้โห Golem บอกกูจะตกอยู่แล้วเนี่ยแต่ดูเหมือนว่า Hydra ฉลาดนะครับนะเรื่องการโจมตี Orc Lord ก่อนเนื่องจาก Orc Lord เป็นสาย damage นะครับถ้า Orc Lord ตายก็ไม่มีตัวละครโจมตีระยะไกลมังกรก็จะเล่นสบายนะครับแต่สงสัยว่าจะคุยกันมาดีว่าจะต้องจัดการ
Okay.
Orc Lord ก่อนนะครับแน่นี่เป็นไงคุยกับมังกรมังกรทั้ง3ตัวเลย Wyvern Dragon แล้วก็ Hydra เนี่ยเอาจริงมันต้องมี Komodo Dragon หรือว่ามังกรโคโมโดด้วยนะครับ <laughs> แต่ว่ามันอยู่เผ่า Reptile นะครับแล้วมันก็ไม่ใช่มังกรแพ้นะมันเป็นมังกรเก๊มังกรจีนแดง และตอนนี้ดูเหมือนว่า Orc Lord จะตายแล้วนะครับนะทำให้ไม่มีตัวละครที่เอาไว้โจมตีมังกรโคโซลบก็คงทำอะไรไม่ได้นะครับแดดดี้บอกกูจะแทงไว้อยู่มึงจะไม่ตายราชาปีศาจตายแล้วนะครับตอนนี้เหลือแค่ยมทูตอย่างสเกิร์ต
Never die, triple, never fight.
โอ้มันพูดอะไรของมันว่าฟังไม่รู้เรื่องเลย แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นแบบที่ใหญ่ขึ้นล่ะโอ้โหจะเป็นยังไงนะครับไวเวิร์นบังเข้ามาสเกิร์ตบอกปัดออกไปอย่ามายุ่งกับข้านะ Orc Lord ก็พยายามปาค้อนอยู่นะครับนะส่วนตรงนู้นมีอะไร
พวกเราจัดการก่อนอีก
โอ้ เฮ้ยกูต้องไปช่วยใช่ไหมนี่หลบไวเวิร์นได้อย่างสวยงามนะสำหรับ Orc Lord และส่วนตรงนู้นเป็นยังไงนะครับโอ้ยกูสล็อกตายแล้วตายแล้วเหลือแค่ golem นะ golem มึงตายแน่ๆเลยมึงเจอ Hydra นี่เดี๋ยวฉันจะปาค้อนอยู่ส่วนตรงนู้นสเกิร์ตบอกอะไรมังกรโอ้กูเกลียดสองมังกรแม่งสองคู่หูคู่ซีอาไปแล้วนะสเกิร์ตไปแล้วเหลือแค่ Hydra แต่ Hydra ก็ตายแล้วเช่นกัน
โดนกู
เต็มเลย
ตอนนี้นะ golem พยายามแทงให้อยู่ให้ Orc Lord นะปาค้อนใส่ golem กูโดนลากไปแล้วกูเป็นหินนะเว้ยอ้าวระเบิดแตกนะครับนะอย่างน้อยก็มีประโยชน์นิดนึงว่ะปาใส่อุ้ยไม่โดนหัวสายตาเป็นไรวะผมเชื่อว่าคุณสายตาเองเนื่องจากไม่ได้ใส่แว่นออฟตักเวลาเล่นเกมยังจะโดนหามังกรอีกโคตรสุดเลยออกเรียกได้ว่าระยะใกล้ไม่แม่นแต่ระยะไกลไม่พลาดและตอนนี้ดูเหมือนว่ามังกรใกล้จะตายแล้วถ้าออกตีแค่ทีเดียวมังกรได้ตายเลยเรียบร้อยนะครับนะเอาเฮ้ยตกเอ้าว่าไงฮะจังหวะนี้หมดทีมเสมอนะครับแต่ว่ามันขึ้นไป you lose เนาะแต่ผมอยู่ทีม Infernal แสดงว่า Infernal แพ้เหรออะได้ไงอะตะกี้ผมก็เห็นอยู่ Orc มันชนะไม่ใช่เหรอก็เห็นชัดเจนเลยนะว่า Orc มันฟาดมังกรตายก่อนแล้วมันก็อยู่นิ่งๆแล้วมันก็ตกตามไปอะคือ Orc มันต้องชนะไม่ใช่เหรออะไรครับเนี่ยเดี๋ยวผมทำไปในนี่ดีกว่าเป็นชุมชน YouTube ที่เขาให้แข่งขันกันนะครับนะให้เลือกโหวตว่าแฟนตาซีชนะหรือว่า Infernal ชนะกันแน่นะครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับการจัดอันดับ11อันดับเผ่าที่โหดที่สุดในเกม ARBS ในราคาที่เท่ากัน